สวัสดีครับออฟ GoNoGuide Visa หัวข้อนี้พี่เลี้ยงเด็กลูกเล็ก3คน ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเนเธอร์แลนด์ แค่แฟนเชิญจะพอไหม ครับก็เพราะว่า พอไหม เพราะว่า คนนี้ก็คือเป็นเคสพี่เลี้ยงเด็กที่เงินเดือนไม่มากแต่ว่ามีเรือพ่วงก็คือมีลูกตั้ง3คนก็คือมีภาระก็เยอะ ครับ แล้วถ้าแค่แฟนเชิญเนี่ย จะพอไหมเพราะว่าเขาก็เป็นพี่เลี้ยงเขาก็ไม่ได้ทำงานบริษัทใช่ไหมก็ไม่ได้มีใบรับรองงานเป็นการเป็นงานแน่นอน แล้วเขาก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอื่น แค่แฟนเชิญจะพอไหมครับฉะนั้นนี่คือหัวข้อที่อ๊อฟจะมาเล่าจดหมายแนะนำตัวที่อ๊อฟทำให้กับเพื่อนๆที่มาช่วยที่มาขอให้ GoNoGuide ช่วยเสร็จแล้วก็มีการวิเคราะห์สาเหตุต่างๆผ่านหรือไม่ผ่าน แล้วก็เอกสารที่ควรต้องเตรียมนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆมีเคสอื่นๆอยากจะถามก็ถามกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ทีนี้อ๊อฟอาจจะมาตอบในเวลาอื่นตอนนี้คือ เอาตามจดหมายแนะนำตัวเลย ก็แนะนำตัวกันก่อนนะครับก็ อายุประมาณ29เพิ่งทำงานมาไม่นานแน่ๆเลยตอนนี้ก็ อยากไปเยี่ยมแฟนเนเธอร์แลนด์แฟนก็ทำงานอยู่กับ บริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ครับก็มีบอกที่อยู่อะไรไปเบอร์โทรอีเมลของแฟนก็คือจะไปอยู่ที่นี่ถ้าเกิดว่าไปเยี่ยมเยียน ครับแล้วก็ background ของผู้ยื่นก็คือเป็นโสดแต่ว่ามีลูก3คน ลูกก็ยังเล็กๆทั้งนั้นเลย แล้วก็อาชีพก็คือเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ทำงานอยู่กับ บ้านของ เจ้าของคนหนึ่ง ก็คือเลี้ยงลูกให้เขา ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะไม่ได้มีใบรับรองงาน ก็เราก็บอกไว้ว่าทำงานหน้าที่อะไรก็ดูแลเด็กทารกเลยลูกของเจ้าของบ้าน แล้วก็อาบน้ำให้ แล้วก็อยู่ข้ามคืนเลยหมายถึงว่าอยู่บ้านนั้นเลยไม่ได้ไปไปกลับกลับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นการบรรยายลักษณะงานไป แล้วก็ ตั้งแต่ เพิ่งจะทำงานเนี้ย กับที่บ้านเนี้ยมาประมาณ8เดือน ก็แสดงว่าดูแลตั้งแต่คลอดเลย <laughs> ครับแต่ว่าได้เงินเดือนเพียงแค่ 10,000 บาท แล้ว ก็ทำงานที่บ้าน ที่ทำงานคือที่อยู่ที่ไหนเบอร์โทรแล้วก็ชื่อเจ้าของบ้านอย่างนี้ที่เราบอกไปนะในจดหมาย แล้วทีนี้ก็ความสัมพันธ์กับแฟนก็คือผู้เชิญเคสนี้เป็นเคสเยี่ยมแฟน ครับก็ไปเยี่ยมเยียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ตั้งใจจะไปแค่30วัน ก็ถ้าไปนานกว่านั้น <laughs> แล้วเธอต้องกลับมาเลี้ยงเด็กต่อใช่ไหมไปนานมากไม่ได้ไปแค่30วัน ครับก็ ไปตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ แล้วเจอแฟนได้จากอะไรอ๋อรู้จักกันมาประมาณ1 ปีกับ 5 เดือนก่อน นะครับแต่ว่าไม่ได้เจอทางออนไลน์เจอจากการแนะนำให้รู้จักกันจากคนอื่น แล้วก็ได้เจอกันตัวเป็นๆแล้วถึง6 รอบโอ้โหแสดงว่า เนเธอร์แลนด์คนนี้มาบ่อยมาก แล้ว ก็มีการ ใส่รายละเอียดด้วยนะ <laughs> ว่า ครั้งแรกกี่วันวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้จริงๆถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอาวันเข้าไทยของแฟนนั่นแหละมันจะมีตาประทับอยู่ในพาสปอร์ตของเขาอะเอานั้นนั่นแหละว่า เป็นหลักฐานสำคัญที่ต้องส่งด้วยนะ ตาประทับเข้าไทยของผู้เชิญเนี่ยเราก็เอาวันนี้แหละตามที่ผู้เชิญมานั่นแหละ ว่าวันไหนถึงวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับวันที่ครั้งที่2ก็วันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5แล้วก็ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่6ครับบอกวันที่ได้หมดเลย เป็นคนที่ละเอียดดีมาก แล้วไปโอ้โหสถานที่เที่ยวก็เพียบที่ไปด้วยกันนะครับตามจังหวัดต่างๆทั้งกรุงเทพหรือจังหวัดอื่นๆครับก็บรรยายกันไป แถมแฟนเนี่ยเขายังมาเยี่ยมครอบครัวของฉันด้วย แล้วก็ได้เจอลูกของฉันทั้ง3คนด้วย ครับแล้วก็ยังคงติดต่อกันในตอนที่เขากลับไปเนเธอร์แลนด์แล้วก็ยังคงติดต่อกันผ่านทางไลน์หรือ แอปในการแชทอื่นๆ ครับแล้วก็เหตุผลในการเชิญนะ เขาอยากจะเชิญเพราะอะไรโห สั่งปีครึ่งแล้วนี่เพิ่งจะเชิญอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือเหมือนกับทำความรู้จักกันมากพอสมควรแล้วก็อยากจะให้ไปเจอครอบครัวของเขาบ้างก็เขามาเจอครอบครัวของฝั่งเราแล้วนี่ใช่ไหม ได้เจอเพื่อนของเขาได้รู้จัก วัฒนธรรมได้เห็นความสวยงามของประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็สวยมากจริง ครับแล้วก็พาไปที่ต่างๆในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตรงนี้สถานที่ออฟก็เป็นคนเติมให้เอง ครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีสถานที่อยู่แล้วก็บอกมาได้ แล้วก็ ถัดไปคืออันนี้ การการันตีค่าใช้จ่ายนะซึ่งจำเป็นต้องใส่ก็คือผู้เชิญก็คือแฟนเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างในระหว่างระยะเวลาที่เราอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ทั้งการเงินทั้งที่พักก็คือพักอยู่บ้านผู้เชิญหรือว่า ค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างค่าตั๋วเครื่องบินค่าประกันอะไรเงี้ยวีซ่าเชงเก้นต้องใช้ประกันด้วย ครับก็คือถ้าเกิดใครจะขอวีซ่าเชงเก้นแต่ถ้ายังไม่มีประกันไม่รู้ซื้อที่ไหนก็ดูที่ gonoguide.com/support ได้เลย แล้วก็สุดท้ายก็คือความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิด ก็แน่นอนเหตุผล ถ้าทำงานก็ต้องบอกว่าจะกลับมาทำงานใช่ไหม ยังไงก็จะกลับไทยแน่นอน ในวันที่ครับตามที่ระบุวันกลับในใบสมัครแล้วก็จะไม่อยู่เกินวีซ่าแน่นอนอันนี้เหมือนเป็นการให้คำมั่นสัญญาไป ว่าจะทำปฏิบัติตามที่ได้พูดเอาไว้ แล้วก็เพราะว่าอะไรที่จะต้องกลับนะคือเหตุผลของความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดเพราะว่า เวลาเขาปฏิเสธเนี่ยเขาก็นี่คือหนึ่งในเหตุผลยอดฮิตอยู่แล้วว่ากลัวว่าผู้ยื่นจะไม่กลับประเทศหลังจากที่จบการเดินทางแล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าผู้ยื่นอาจจะนู่นนั่นนี่งานไม่มั่นคงมากพอหรือว่าเงินfinancial คือการเงินไม่พร้อมหรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะฉะนั้นเราก็ ต้อง มีตรงนี้เพิ่มด้วยคือไม่ได้บอกว่าแค่ตรงนี้แล้วจะผ่านหรืออะไรนี่นะหมายถึงว่าเหมือนให้มันแน่นที่สุดเหมือนขาโต๊ะอ่ะมีเอามายันหลายๆขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนของคนนี้ก็คือก็ต้องกลับมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กต่อ แล้วก็แน่นอนมีลูก3คนใช่ไหมจะทิ้งลูกไปได้ยังไง ซึ่ง เราก็ต้องอ้างอิงว่าแล้วตอนที่ไม่อยู่ใครดูแลคุณบอกต้องดูแลลูกแล้วตอนที่ไม่อยู่แล้วลูกยังไงลูกดูแลตัวเองหรือยังไงยังเล็กๆอยู่ด้วยครับก็คือคุณแม่ ก็จะเป็นคนดูแลลูกให้ในระหว่างที่ไม่อยู่ครับแล้วก็ที่เหลือก็มีทรัพย์สินอยู่แค่รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวที่ยังผ่อนอยู่ด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราอ้างอะไรไปเราก็ต้องส่งหลักฐานตรงนั้นใช่ไหม อย่างเดี๋ยวขอนี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์ก่อนนะ วิเคราะห์ก่อนก็คือของคนนี้เนี่ย ทางด้านเรื่องงานก็ ถือว่า ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ เพราะว่าทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหมถ้าทำงานบริษัทโอ้แน่นอนบริษัทเขามีให้อยู่แล้วใบรับรองการทำงาน อันนี้เจ้าของน่าจะทำไม่เป็นด้วยซ้ำเพราะเจ้าของเองก็เป็นแค่รายบุคคลเหมือนคนที่เจ้าของก็เหมือนคนที่ทำงาน อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่มีเวลาดูแลลูกก็เลยจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลแทนอย่างเงี้ย ฉะนั้นเองฉะนั้นเราก็เคสนี้เรื่องงานไม่น่าเชื่อถือคืออ้างเป็นพี่เลี้ยงยังไงก็ได้ <laughs> แต่ว่า หลักฐานล่ะใช่ไหมหลักฐานที่หนึ่งก็คือเรา ทำใบรับรองงานให้ก็คือเราเขียนเองเลยหรือถ้าผู้ยื่นทำเองเป็นก็ทำเองไปเลย แต่ต้องถูกต้องด้วยนะเพราะใบรับรองงานเนี่ยก็จะต้องบอกว่า ทำงานกับใครอย่างนี้เป็นปกติต้องเป็นร้านอะไรหรือว่า บริษัทอะไรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเป็นรายบุคคลนะเจ้าของอ่ะฉะนั้นก็ชื่อ ของคนจ้างก็คือเจ้าของนั่นแหละอย่างอันนี้คือมิสเตอร์จุดๆๆอันนี้เป็นคนจ้างแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทร ของคนนี้ นี่คือหัวกระดาษอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็ในนั้นก็คือ ใบรับรองงานก็คือเจ้าของเป็นคนเซ็นประมาณว่าจ้างเราเจ้าของคนนี้จ้างเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กตั้งแต่วันที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่านี้ก็คือวันเริ่มงานหน้าที่ของเราคือทำอะไรแล้วก็ครับ เงินเดือนอะไรประมาณนี้แล้วก็ อนุญาตให้ลาวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้โดยประมาณนะครับ ก็คือหรือถ้าอยากดูตัวอย่างก็มีอีบุ๊กอยู่นะครับก็คืออยู่ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยเป็นทั้งจดหมายแนะนำตัวจดหมายเชิญใบรับรองงาน หรือจดหมายสปอนเซอร์ด้วยครับก็จะหรือดูในลิงก์ gonoguide.com/letter นะครับหรือดูใต้วิดีโอ ทีนี้ก็ต้องทำใบรับรองงานแล้วก็แนบบัตรประชาชนของเจ้าของไปด้วยว่ามีตัวตนจริง แล้วก็นี่คือหลักฐานงานอย่างที่หนึ่งที่เรา ปกติเราจะไม่มีแต่เราต้องพยายามให้มันมีให้ได้เพราะเราจะต้องอ้างอิงตามที่เราได้บอกไปคือเราบอกอะไรไปเราก็ต้องมีหลักฐานนะไม่งั้นเขาก็จะปฏิเสธอยู่ดีบอกว่าคุณไม่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเราต้องมีความน่าเชื่อถือให้ได้ ตามที่เราได้แจ้ง ครับแล้วก็ อย่างที่สองก็คือรูปถ่ายตอนที่ทำงานซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานรอง หลักฐานรองคือมีแต่รูปถ่ายแต่ไม่มีใบงานก็ยังเสี่ยงไม่ผ่านอยู่ดีแต่นี่คือเหมือนเป็นการ support ไปอีกไม่ใช่ว่าไปเขียนใบงานมามั่วๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ้างใครเป็นก็ได้ใช่ปะล่ะ บอกว่าคนนี้เป็นเจ้าของบ้านที่จ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ้างใครก็ได้แต่นี่มีรูปการทำงานจริงด้วย ครับแล้วเพราะว่า เขาจะต้องดู statement เราด้วยนะ ที่บัญชีธนาคารที่เราส่งอ่ะหลายคนเนี่ยจะชอบแบบว่าไปรีบทำซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าให้ทำบัญชีธนาคารย้อนหลัง3 เดือนเนี่ยให้ทำ ไม่เกิน7 วันก่อนยื่นวีซ่า เพราะว่าเขาจะต้องดูด้วยว่าอ๋อคุณรับเงินเดือนเดือนละ10,000ใช่ไหมเคสนี้ เงินเข้าจริงหรือเปล่า เพราะว่ายังไงมันอ้างยังไงก็ได้ไงแต่ว่าเงินถ้าเงินเข้าจริงแสดงว่าทำงานจริงก็คือส่วนมากเงินเดือนก็มักจะเข้า ประมาณเนี้ย ตามที่เราแจ้งอ่ะ ถ้าเป็นเงินเดือนจริงๆก็มักจะเข้าวันเดิมๆใช่ไหมหรือถ้าวันไม่เดิมแต่ว่ามันมียอดตรงนี้จริงๆก็โอเค ครับแล้วก็คือมีใบรับรองงานมีรูปภาพยืนยันการทำงานแล้วก็ บัญชีธนาคารนี่อย่าเพิ่งรีบทำไปทำไม่เกิน7 วันก่อนยื่นวีซ่าครับอันนี้เรื่องงาน แล้วก็คนนี้เขาก็ เรื่องความสัมพันธ์กับผู้เชิญอันนี้สำคัญที่สุด คือเรียกได้ว่า เรื่องงานถ้าสมมติเรื่องงานอ่อนเนี่ยนะแต่เรื่องความสัมพันธ์กับผู้เชิญโอเคแน่นเนี่ยนะ ก็มีโอกาสผ่านมากขึ้นมากอยู่ดี ครับเรื่องงานกลายเป็นเรื่องรองนะ ก็คือความสัมพันธ์กับผู้เชิญเนี่ยอย่างอันนี้ก็รู้จักกันมาก็ถือว่านานพอสมควรปีกับ5 เดือนวัดจากอะไรวัดจากตาประทับที่ผู้เชิญมาไทย คือไม่รู้หรอกว่าสถานทูตแต่ละที่เนี่ยเขาเอาเกณฑ์อะไร มาดูว่ารู้จักกับผู้เชิญนานแค่ไหน ถ้าเขาเอาแค่ตามที่เราบอกในจดหมายแนะนำตัว ก็โอเคแต่ซึ่งเราสามารถอ้างโคมลอยยังไงก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเขายึดเอาตามตาประทับเข้าไทยก็ครับถ้าผู้เชิญเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วหรือ2 เดือนที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังไม่นาน อย่างอันนี้ก็ ขอวีซ่าเดือนพฤศจิกา แต่ว่าผู้เชิญรู้จักกันก็คือมาจริงๆก็คือมิถุนา เมื่อปีก่อน ก็เกือบเกือบปีครึ่งก็ใช่ถูกต้องถูกต้อง เอาตามตาประทับเข้าไทยของผู้เชิญ ครับฉะนั้นเราก็ต้องส่ง เป็นหลักฐานว่าเขามาไทยจริงๆแล้วเราถ้าจะให้ดีอันนี้ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถ้าจะให้ดีก็เราอ้างว่ามากี่รอบก็เพราะเราคือความเพิ่มความแน่นแฟ้นของการ รู้จักกันไง อันนี้บอกว่ามา6รอบใช่ไหมถ้ามีตาประทับครบ6รอบด้วยก็ยิ่งดีแต่อันนี้ไม่ซีเรียสมากแต่ถ้ามีก็จะดีมากๆครับแล้วก็ หลักฐานของผู้เชิญก็เอกสารของผู้เชิญก็ควรจะ เอาให้ครบ ครับอย่างเคสนี้ก็แน่นอนเราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยอยู่แล้วก็ต้องมีรูปถ่ายเยอะ แล้วก็เพิ่มรูปของการคุยวิดีโอคอล ที่คุยกันแบบเห็นหน้า ครับแต่ถ้ารูปถ่ายเยอะอยู่แล้วเนี่ยวิดีโอคอลไม่ต้องเยอะก็ได้นะหรือจะเยอะทั้งคู่ก็แล้วแต่ความซีเรียสของผู้ยื่นครับก็คือหลักฐานความสัมพันธ์นั่นไง รูปถ่ายต้องรูปถ่ายคู่เห็นหน้าสองคนชัดเจนไม่ใช่ถ่ายด้านข้างถ่ายไกลๆอันนี้ไม่ชัดหรือถ่ายรูปหมู่ก็ไม่ชัด <laughs> ควรจะเป็นรูปมีแค่สองคน หรือถ้ามีคนอื่นก็คือไม่เด่นต้องเป็นรูปเราเด่นกว่าอย่างเงี้ยก็คือรูปถ่ายเอาให้เยอะที่สุดเนี่ยคือสำคัญที่สุดคือรูปถ่ายคู่แล้วก็รูปคุยวิดีโอคอลคือรองลงมาถ้ารูปถ่ายคู่น้อยก็ต้องคุยวิดีโอคอลให้เยอะคุยให้หลายๆโอกาส ครับซึ่งอันนี้ก็เยอะแล้วก็ ตาประทับเข้าไทยของผู้เชิญครับส่วนเอกสารอื่นของผู้เชิญก็ อย่างเนเธอร์แลนด์นี้จะมีใบการันตีใช่ไหมที่ไปทำกับเทศบาลก็ผู้เชิญไปทำเสร็จแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาให้เรา ก็ต้องเช็คดูว่าประเทศไหนต้องทำแบบไหนนะบางประเทศก็แค่กรอกฟอร์มและถ่ายรูปหรือส่งบางประเทศสะดวกสุดกรอกออนไลน์ส่งโค้ดเชิญแต่อย่างเนเธอร์แลนด์ลำบาก <laughs> ต้องส่งตัวจริงมาฉะนั้นก็ต้องส่ง ถ้าไม่มีก็โอกาสผ่านน้อยมาก ครับจะมีคนชอบเถียงเรานะเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์ว่าเอ้ยเขาแค่ถ่ายรูปมาก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ถามสถานทูตเอ้ยถาม VFS เอ้ยหลายรอบมากแล้ว เขายืนยันว่าต้องส่งมา แต่ถ้าเกิดว่าส่งมาเนี่ยก็จะดีกว่าตรงที่ว่ามีโอกาสผ่านมากกว่าอยู่แล้วนะ มากกว่าประเทศที่แค่ถ่ายรูปส่งมานะ เพราะถือว่าคุณได้ทุ่มเทไปเยอะแล้วไง ใช่ไหมแล้วก็อื่นๆของผู้เชิญก็จดหมายเชิญ ดูตัวอย่างได้นะอย่างที่อีบุ๊กที่บอกนะดูใต้วิดีโอหรือไม่ก็หรือก็เพิ่มเติมอีกก็คือบัญชีธนาคารย้อนหลัง3เดือนของผู้เชิญพาสปอร์ตของผู้เชิญครับ ก็ประมาณนี้ส่วนอื่นๆถ้าจะส่งอีกเรื่องงานเรื่องทรัพย์สินอะไรผู้เชิญก็แล้วแต่เป็น option จะส่งหรือไม่ส่งก็ได้ถ้าส่งก็ยิ่งดียิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือ ก็ถือเป็นส่วนของการ support เรื่องการการันตีค่าใช้จ่ายด้วย การันตียังไงล่ะไม่ส่งบัญชีธนาคารอ่ะ <laughs> อันนี้จะเอาอะไรมาการันตีอ่ะ <laughs>
แล้วเคสนี้มีประเด็นอะไรที่ทำให้รู้สึกยาก
แต่ก็เพราะว่าผู้ยื่น หนึ่งคือ ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กซึ่งไม่มีใบรับรองงาน ถ้าเขาไม่มาเจอเราเขาก็คงจะยื่นไปทั้งอย่างนั้นโดยที่ไม่มีใบงาน
ก็แก้โดยออฟก็แก้โดยการให้เราทำใบงานแล้วให้เจ้าของที่เป็นนายจ้างอ่ะเซ็นคือเขามีนายจ้างจริงๆไม่ได้ไปเมคไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่แค่
เราทำใบงานให้ เซ็น ทุกอย่างต้องอิงความจริง
ก็คือไม่ได้ ไปเมคเจ้าของเจ้าของเขาเป็นคนจ้างผู้ยื่นจริงๆแล้วเจ้าของก็ยินดีจะเซ็นให้
จริงๆ
แต่เจ้าของแต่นายจ้างอ่ะ ทำจดหมายเองไม่เป็น แค่นั้นนี่คือความยากเหรอคือความที่ไม่มี ใบรับรองงานหนึ่งละมีอย่างอื่นประเด็นอื่นที่รู้สึกว่าเคสนี้ยากไหม
ก็เงินเดือนน้อยแต่มีเรือพ่วงเยอะ เงินเดือนแค่10,000เดียวเท่านั้นแต่มีลูกถึง3คน แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอื่นๆเลยนอกจากมอเตอร์ไซค์คันเดียวซึ่งจริงๆมอเตอร์ไซค์ก็นับไม่ค่อยจะได้ด้วย เพราะว่าใครซื้อก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ยากอะไร ก็ถือว่าไม่ได้มีเลยแล้วกันนะแค่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมาก
ก็คือมีภาระผูกพันที่ไทย
มีถือว่ามี ถ้าจะโดนปฏิเสธเนี่ยคือโดนข้อหาว่ามีภาระผูกพันน้อยเรื่องงานไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยถ้าจะโดนนะ
แต่ว่าแฟนเป็นคนเชิญหมายถึงว่าส่ง ใบเชิญใบการันตีจากทางการส่งมาเป็น
ส่งมาทางไปรษณีย์
ใบๆส่งมาทางไปรษณีย์
ของเนเธอร์แลนด์จะเป็นแบบนี้
ก็คือครบอ่ะ
แฟนส่งครบเพราะเราก็ย้ำด้วยก็มีรายการเอกสารอะไรให้ด้วย
แล้วมีอะไรที่ไม่ครบอ่ะ
ว่าผู้เชิญเตรียมอย่างนี้อย่างนี้นะส่งมานะเพราะว่าถ้าผู้เชิญเองก็เตรียมไม่ครบอย่างเช่นว่าอ้าวถือว่ามีใบการันตีแล้วไม่ส่งบัญชีธนาคาร ถ้าจะโดนปฏิเสธก็คือเรื่องเงินไม่น่าเชื่อถือคือเขาไม่ได้บอกเงินผู้เชิญไม่น่าเชื่อถือนะเขาบอกเงินเราเนี่ยไม่น่าเชื่อถือแต่วงเล็บจริงๆแล้วก็คือผู้เชิญไม่ได้ส่งการเงิน เพราะว่าถ้าเกิดผู้เชิญไม่ส่งการเงินเขาจะมาดูการเงินผู้ยื่นอ้าวเงินเดือน10,000เดียวจะมีเงินเยอะได้ยังไงก็กลายเป็นว่าโดนปฏิเสธเพราะการเงินเราก็ไม่น่าเชื่อถือ
สรุปแล้วก็คือเคสนี้เอกสารครบ
เอกสารผู้เชิญครบส่วนเอกสารผู้ยื่นก็ครบเพราะว่าเราช่วยแนะนำเพิ่ม
ความสัมพันธ์ หลักฐานความสัมพันธ์ก็ครบ
ความสัมพันธ์แน่นรู้จักกันมานานยืนยันได้จากตาประทับเข้าไทยของผู้เชิญ
เจอตัวกันแล้ว
เจอ ใช่รูปเยอะ ครับแล้วก็
ก็คือ
แล้วก็สุดท้ายก็มีเรื่องงานใช่ไหมเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดในที่นี้ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือลูกทั้ง3คนซึ่ง จะอ้างยังไงก็อ้างได้แต่ว่าถ้าให้ดีก็คือส่งสูติบัตรของลูกทั้ง3คนแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือส่งทั้งภาษาไทยแล้วก็ฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ก็คือไม่เคยโดนปฏิเสธวีซ่ามาก่อน แล้วก็มาทำครั้งแรกตรงนี้90วันก็ผ่าน
เอาแต่รอบนี้ขอ30ก่อน
ขอ30ผู้ยื่นเป็นคนขอเองหมายถึงว่าอยากจะขอ30เองหรือว่าเราแนะนำ30
เขาเป็นคนอยากจะขอ30เอง
เราแนะนำ90ก็ไม่กล้า ก็คือมีเวลาไปได้แค่นั้นแหละ30แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขอ90ก็ได้มีมันก็ผ่านอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ใช่ขอ90ก็มีโอกาสผ่านอยู่แล้วคือเอาก็แนะนำว่าขอ90ไปเลย นะ แล้วก็ ที่พิเศษคือคนนี้เขาก็ผ่านเนเธอร์แลนด์หลังจากนั้น อีก2รอบ <laughs> ก็คือรวมแล้วเขาได้ไปเนเธอร์แลนด์3รอบแล้ว โดยที่ครั้งที่2เขาขอ90วัน ครับประมาณว่าเสียดายไม่น่าขอ30วันตั้งแต่แรกเลย <laughs> ครับก็เลยรอบ2ก็เลยขอ90วัน แล้วก็ รอบแรกเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหม รอบ2ก็ ครับไม่ได้ทำงานแล้วครับเสียเลี้ยง จบก็คือ คืออย่างนี้นะ เรื่องงานเนี่ยเราแจ้งอะไรไปเราก็ต้องเอาตามนั้นเราเอาตามความเป็นจริงไปก่อนเราไปโกหกไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราอย่างรอบที่2ของคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานแล้วเขามีแฟนเขาส่งเงินให้แล้ว มาช่วย support ค่าใช้จ่ายช่วยเลี้ยงลูกอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยรอบ2ก็แจ้งว่าไม่มีงาน ก็ยังผ่านอยู่ นะครับดังนั้นก็เอาตามจริงเอาตามจริง ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไปโกหกว่าไม่ได้ทำหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ดี
ก็แฟนไม่อยากให้ ใช้เวลาไปกับการทำงานไงมีลูกตั้ง3คนก็อยากจะให้เวลากับลูกทั้ง3คนไง
ใช่ ทำไม ถ้าสงสัยว่าเอ้าถ้าทำงานแต่ว่าเอ้าคุณบอกว่าคนไม่ได้ทำงานไม่มีเงินเลยก็ยังวีซ่าเยี่ยมเยียนผ่านได้เนี่ยฉันก็บอกไม่ต้องทำงานก็ได้นี่เพราะงานฉันมันไม่น่าเชื่อถือหรืออะไรเงี้ย เขายังดูจาก statement ของเราได้อยู่ดีนะบางคนบอกว่าเอ้ามีแฟนเชิญแล้วต้องส่งบัญชีธนาคารของเราเองไหมต้องส่งเพราะเขาจะเอามาเช็คเอามาเช็คว่าก็คุณบอกไม่ได้ทำแล้วเงินนี้เนี่ยไอ้เงินที่โอนมาเนี่ยมาจากไหน คุณยังมีเงินเข้าอยู่ดีใช่ไหมแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าเนี่ย เงินที่เข้ามาก็คือเงินที่แฟนโอนมาเรามีสลิปการโอนจาก Western Union หรือจาก MoneyGram หรือจากอะไรที่แฟนโอนมาโชว์ให้เขาเขาก็โอเค ก็ต้องโชว์ว่าคุณได้เงินมาจากไหนเลี้ยงชีพด้วยกรณีไม่ได้ทำงานนะครับ โอเคก็ วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับถ้ามีคำถามก็ถามที่วิดีโออื่นได้เลยถ้าเคสไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาต่อในนี้แล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide คือ gonoguide.com นะครับ ครับขอบคุณมากครับ